มาชมบรรยากาศ ตอนเย็นกันค่ะ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วค่ะ อากาศดีค่ะ แต่ก็เหมือนฝนจะตกนะ ฟ้าร้องอยู่นะคะเนี่ย ฟ้าก็มืดมาอยู่เหมือนกันค่ะดูค่ะ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกไหม ขับรถผ่าน เนี่ย ผ่านไปเฉยๆไม่ได้เลยค่ะ แต่ไม่กล้าเข้าไปค่ะ ไม่กล้าเดินเข้าไป ไม่กล้าเดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าค่ะเพราะว่า เราไม่รู้ว่า นาเขามีหมาหรือเปล่าอะ ส่วนมากแล้วเขาจะเลี้ยงหมาไว้ค่ะ เราก็ชมอยู่ไกลๆก็แล้วกันเนาะ เนี่ยสวยไหมคะ ดอกหญ้าจริงๆแล้วมันสวยมากเลยนะ ขับรถผ่านไปเฉยๆไม่ได้ค่ะ ผ่านไปแล้วก็ย้อนกลับมาค่ะ เนี่ย ก็ผ่านอยู่บ่อยๆค่ะ เส้นนี้ เดี๋ยวนิ่งๆก่อน คนจะได้เห็นนะ เวลาลมพัดดอกหญ้าสีขาวๆนะคะ เนี่ย ขอโทษนะคะ นี่เร็วไปหน่อย ชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนาค่ะ เขียวไปหมดเลยค่ะ หน้าฝนเนี่ย เดี๋ยว หมุนนิดนึงนะคะ ถ้าเร็วไปก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามองไม่ทัน นี่ค่ะ บรรยากาศตอน6 โมงเย็นค่ะ ที่ต่างจังหวัดค่ะ แต่อาจจะมีเสียงรถเข้าอยู่นะคะเนี่ย เสียงแบบนี้เนี่ยจะเป็นเสียงของรถ สไตล์วัยรุ่นไง แบบว่า เอาไส้กรองของไอ้นี่ออกมา ให้มันดังๆอะท่อไอเสียค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศสวยไหมคะ ฟ้าก็ร้อง อยู่ เนี่ยมืดมา มีลมหน่อยๆอะ อากาศกำลังแบบเย็นสบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาตรงที่เดิมก่อนนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศ สวยๆพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ไปแล้วนะคะ บายค่ะ